นิสัยเป็นสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป สวัสดีค่ะ รู้ดวงรายวันกับครูดาวมาแล้วนะคะ สวัสดีผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ทุกท่าน ดวงประจำวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 มาแล้วนะคะ ก็ครูจะใช้วิชาเลข 7 ตัว 4 ฐานเช่นเดิมในการเปิดดวงชะตาของคุณเป็นการชะตานะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับรหัสดวงชะตาของคุณในวันนี้นะคะ ได้ 6 1 615 นะคะ 615 นะ เลขเด่นของคุณก็คือ 615 นะคะ 615 726 137 241 352 463 574ได้มาเรียบร้อยแล้วมาดูในเรื่องของทางด้านการงานของคุณกันก่อนนะคะ การงานของคุณเป็น ดาวพระเสาร์นะคะ พระเสาร์ กัมมะ ปัตตนิหินะนะคะ ฐานเป็นราชาโชค เสาร์นะคะ เชื่อมมาที่ลาภะ ลาภะตนุ แล้วก็ธนัง แล้วก็ยังนะคะ ชิ่งมาอีกนะคะ อยู่ที่มาสัมพันธ์ถึงพยายะกดุมภะและปิตา ว้าว ดาวชิ่งเยอะ โอ้โห ชิ่งมาที่สุภะอีก อริ แล้วก็ อัตตะ โอ้โห ชิ่งและแทบจะเรียกว่า <laughs> จะหน้ากระดานทั้งหมดเลยนะคะสำหรับในเรื่องการงานของคุณในวันนี้เอาทีละขั้นเราก่อน นะคะกัมมะปัตตนินะคะหินะก่อนนะคะ วันนี้ใครที่ทำงานร่วมกันกับคู่สัญญาหุ้นส่วนอะไรของคุณก็อาจจะเป็นประเด็นกันนะอาจจะมีความรู้สึกตึงๆนะคะ อาจจะเขาเรียกมองหน้ากันไม่ติดสักเท่าไหร่ หรือว่ามีประเด็นเป็นปัญหากัน อาจจะแบบเล่นสงครามประสาทกันเงียบๆขรึมๆ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยกันสำหรับกรณีของคนที่ทำงานนะคะ มีหุ้นส่วนทำงานร่วมกัน อาจจะเป็นประเด็นเรื่องเก่าเรื่องเดิมนะ จากวันไหนไม่รู้ละค่ะ มาวันนี้อีกนะคะ ที่เป็นประเด็นสำหรับคุณนะ ซึ่ง ถามว่า มันจะเคลียร์กันได้ไหมครูก็มองดูว่า มันจะเป็นเหมือนกับว่า พอมีประเด็นตรงนี้เดี๋ยวมันจะไปเชื่อมหาประเด็นตรงโน้นนะคะฉะนั้นถ้าหากว่าวันนี้คุณมีแบบนั้นจริงๆต้องรู้จักระงับไม่ไปขุดคุยหรือว่าโยงนะคะเขาเรียกว่าผ่านเนาะ <laughs> ผ่านนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหรือว่าคนที่คุณทำงานด้วยหรือหุ้นส่วนของคุณหรือว่าคู่ค้าของคุณก็ได้ เดี๋ยวมันจะมีกรณีว่าเห็นปัญหาตรงนี้จุดนี้แล้วเดี๋ยวมันจะไปเห็นปัญหาตรงจุดอีกจุดนึงซึ่งต้องใช้ความใจเย็นมากๆนะคะใจเย็นมากๆเลยเพราะว่าดาวเสาร์จะเป็นอะไรที่แบบ จะประมาณว่าเหมือนโกรธโกรธมากโกรธมากแต่ว่าพยายามที่จะกดความโกรธแต่พอกดความโกรธลงไปแล้วมันกลับที่จะมาระเบิดในภายหลังเพราะว่า ดาวพระเสาร์สัมพันธ์ถึง ทางด้าน ลาภะนะคะ กับกระดุมพระด้วยเพราะว่าสัมพันธ์ถึงดาวจันทร์กระดุมพระเป็นดาวจันทร์เนี่ยนะคะดาวพระเป็นดาวอาทิตย์เนี่ยซึ่งมันจะเป็นประเด็นในเรื่องของผลประโยชน์นะร่วมกันที่มันจะเป็นประเด็นที่มันจะยอมกันไม่ได้เพราะว่าคู่จันทร์เสาร์คือคู่เครดิตคู่หนี้สินจะต้องมาเคลียร์กันให้เข้าอกเข้าใจกันซึ่งนะคะ ไปสัมพันธ์ถึงสุภะ ชื่อเสียงเกียรติยศของคุณหรือว่าเป็นในเรื่องของความดีความงามกันที่อาจจะแบบ เคยมองเห็นความดีความงามกันพอมันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะทำดีมา10ครั้งแต่พอทำผิดแค่ครั้งเดียวเนี่ยวันนี้จบเลยอะไรแบบนั้นแบบนี้หรือว่าเป็นอะไรที่ขุ่นเคืองใจกันมากๆเลยนะคะทีนี้ครูอยากจะให้ย้ำว่ามิตรภาพเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนหรือลูกค้าของตัวคุณนะคะ หรือลูกน้องบริวารของคุณก็ตามแต่นะคือ ต้องมองเห็นถึงสิ่งที่ผ่านมาได้ทำอะไรร่วมกันมานะคะมากน้อยแค่ไหนอย่าเพิ่งเอาวันนี้ไปตัดสินทั้งหมดนะคะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ บางท่านก็อาจจะบอกว่ามันเป็นประเด็นกันมานานแล้วซึ่งวันนี้จะต้องเคลียร์กันแล้วนะคะแต่มันจะเคลียร์กันด้วยอะไรด้วยอรินะคะสุภะอริเนี่ยมันคือเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของภาพลักษณ์ ไม่ดีถูกมองไม่ดีไปเลยไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคู่สัญญาหุ้นส่วนของคุณมันจะมองหน้ากันไม่ติดมันจะหมางเมินใส่กันทีนี้ว่านั่นแหละพยายามที่จะต้องใจเย็นต่อกันในการร่วมงานกันวันนี้มากๆเลยนะก็ในเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะคะเพราะว่าผลประโยชน์ไม่ลงตัวกันสักเท่าไหร่นะคะถ้าคุณทำธุรกิจนะไม่มีคู่สัญญาหุ้นส่วนอะไรแต่ว่าทำธุรกิจคู่ค้ากันขายของอะไรกันกับลูกค้าอะไรเงี้ยก็นั่นแหละค่ะตกลงราคากันดีๆไม่งั้นจะเหมือนกับว่า พอมีอะไรที่ผิดพลาดแล้วก็จะเสื่อมเสียชื่อเสียงมาถึงตัวคุณได้อะไรที่แบบเราหยวนหยวนให้กับลูกค้าได้อะไรเงี้ยก็หยวนหยวนไปเพื่อนะคะในอนาคตข้างหน้าเขาจะได้กลับมาเป็นลูกค้าของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูในส่วนของทางด้านการเงินบ้างการเงินของคุณเป็นดาวจันทร์นะคะกระดุมพระพยายะ แล้วก็ถึงปิตานะคะทีนี้ว่ากระดุมพระสัมพันธ์ถึงกัมมะด้วยลาภะด้วยปัตตนิด้วยนะคะสัมพันธ์หมดเลยหินะไปทั้งหมดเลยทางด้านการเงินวันนี้ค่อนข้างที่จะ เรียกได้ว่ามีโอกาสที่จะได้มานะคะได้มานะได้มาแล้วก็มีโอกาสที่จะหลุดออกไปด้วยนะด้วยอาจจะนั่นแหละพอได้มาแล้วนะก็อาจจะไปจับจ่ายใช้สอยโดยทั่วไปนะคะไปกินไปเที่ยวก็ได้เพราะว่าดาวจันทร์สัมพันธ์ถึง สุภะนะคะสุภะและก็อาริสุภะหมายถึงการกินการเที่ยวนะสุภะเป็นดาวพระศุกร์ด้วยพระศุกร์มันก็คือนะของสวยงามนะคะหรือว่าอาจจะเป็นกิเลสตัณหาโดยทั่วไปนะคะ อาจจะเป็น ในเรื่องของเสื้อผ้าอาหารได้หมดเลยนะคะอาจจะไปจับจ่ายใช้สอยอะไรกันวันนี้แบบฉันเครียดฉันเครียดฉันขอใช้ตังค์นิดนึงถ้าฉันใช้ตังค์แล้วฉันจะมีความฟินเวอร์ร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้นะคะเพราะว่าสุภาพคือความสุขได้ด้วยเหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะเป็นอาริหรือว่าหินะก็ตามแต่คุณก็พร้อมที่เหมือนกับว่ายอมที่จะจ่ายออกไปเพื่อความสุขของคุณอะไรประมาณนี้เพราะว่าฐานของพระเสาร์ที่มันตึงเครียดอะไรความเครียดอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นยังเป็นคงเป็นราชาโชคอยู่นะเพราะฉะนั้น มันก็จะเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่า เหมือนทุกขลาภแล้วกันได้มาแต่ก็ต้องเสียออกไปแต่ว่ามันก็มีความสุขอยู่ในนั้นแล้วก็คู่จันทร์เสาร์มันสุขทุกสุขสุขดิบดิบสุขสุขทุกทุกกันอยู่ในนั้นปนปนเปเปกันไปนะคะนะวันนี้ในเรื่องของทางด้านการเงินถ้าใครนะคะ ไม่ได้อยากให้การเงินรั่วไหลอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องนะคะ เขาเรียกว่า ถ้าใช้เงินถ้าได้เงินก้อนอะไรมาเอาไปทำประกันนะสุขภาพของร่างกายของตัวเองก็ได้เพราะการกระดุมพระสัมพันธ์ถึงพยายะนะคะ กระดุมพระพยายะหมายถึงเอาไปรักษาเอาไปใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายหรือบริจาคเกี่ยวกับโรงพยาบาลโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้หรือว่าเป็นในเรื่องของการสร้างห้องนงห้องน้ำอะไรก็ว่ากันไปนะคะ นะแล้วก็อีกนัยยะหนึ่งก็คือว่า บางท่านก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะเอาไปทำความสวยความงามได้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าสุภะนะอริอย่างเงี้ยการแก้ไขปัญหานะคะและเป็นดาวศุกร์ด้วยนะคะแก้ไขไปในทางที่สวยงามที่ดีขึ้นก็คือเอาเงินไปใช้ในเรื่องของท่านทำศัลยกรรมอะไรตกแต่งหรืออะไรก็ได้นะคะที่มันทำหรือว่าไปซื้อของสิ่งสวยงามเฟอร์นิเจอร์อะไรเข้าบ้านอะไรก็ว่ากันไปหรือว่าซื้อ เป็นของเครื่องใช้นะคะที่แบบมันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยมาเติมเต็มให้ความสุขของคุณในวันนี้อะไรเงี้ยแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของทางด้านการเงินหายด้วยถูกฉ้อโกงเงินอะไรประมาณแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันเพราะว่า กระดุมพระพยายะสัมพันธ์ถึงอรินะคะพยายะคือเงินหายอริหมายคนเอาไปนะคะฉะนั้นก็ต้องดูแลในเรื่องของกระเป๋าตังของคุณให้ดีในวันนี้ด้วยนะคะ ถ้าเห็นอะไรที่มันเป็นจุดที่สำคัญครูจะพยายามที่จะเตือนนะแต่ว่าบางท่านบอกว่าโอ้ทำไมครูเตือนแบบนี้แทบจะทุกวันหรืออะไรก็ตามแต่คืออย่างว่าทุกวันก็อาจจะไม่ใช่ดวงคุณทั้งหมดฉะนั้นนะคะการที่ครูเตือนไว้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณระมัดระวังไม่ประมาทละกันเนาะนะคะเพราะว่านี่คือดวงทั่วไปมันไม่ใช่ดวงของคุณทั้งหมดอ่ะมาดูในเรื่องของสุขภาพร่างกายกันบ้างสุขภาพร่างกาย ดาวเสาร์เสียศุกร์เสียจันทร์เสียพฤหัสเสียนะ พฤหัสเสียหมายถึง เกี่ยวกับเบาหวานปอดนะคะเกี่ยวกับปอดโรคที่เกี่ยวกับในเรื่องของสติสตุ้งสตัง นะคะ <coughs> ขออภัย ขอดื่มน้ำนิดนึงนะคะ เป็นเรื่องของอัลไซเมอร์ก็ได้นะหลงหลงลืมลืมนะคะ สติสตังไม่รู้ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเบลอๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดาวพระเสาร์เกี่ยวข้องในเรื่องของผดภูมิแพ้ผื่นคันทั้งหลายแหล่แล้วก็กล้ามเนื้อเมื่อยปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเนื้อตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ดาวศุกร์หมายถึง โรคที่เกี่ยวข้องในเรื่องของเพศสัมพันธ์แล้วก็เพศสัมพันธ์หรือ มดลูกนะคะมดลูก รังไข่แล้วก็ ที่สำคัญในวันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของนะคะพยายะที่มันโดดเด่นก็คือดาวจันทร์ก็คือเรื่องของน้ำย่อย นะคะน้ำย่อยแล้วก็เป็นในเรื่องของ ฮอร์โมนอารมณ์บ่จอยแบบนี้นะคะซีดอะไรประมาณแบบนี้แต่ที่เน้นก็คือเป็นทางด้านดาวจันทร์มากกว่านะคะเรื่องน้ำย่อยทานอาหารให้ตรงเวลาด้วยมาดูความรักของคนที่มีคู่กันนะคะปัตตนิเป็นดาวพระเสาร์นะ ปัตตนิกัมมะ หินะ ลากลงเป็นพยายะ นะคะสัมพันธ์ถึงสุภอริ สัมพันธ์ถึงกระดุมพระมาตาได้ด้วยโอ้ลากลงก็เป็น16โสรสทีนี้ คนที่นะคะ บางคู่ที่แต่งงานอยู่กินกันมานานแล้วนะคะ เป็นแฟนกันมานานละอาจจะมีในเรื่องราวของการออกไปกินออกไปเที่ยวกันในวันนี้เพราะสุภาพหมายถึงการกินการเที่ยวอะไรได้ด้วยนะคะออกไปใช้เงินในเรื่องของการกินการเที่ยวแล้วอาจจะเป็นในเรื่องของ การมีเรื่องมีราวทะเลาะกิ๊กกิ๊กกักกักนะคะ <laughs> เป็น อาจจะเป็น รักที่แง่แง่งอนงอนกันสักหน่อยในวันนี้ในกรณีของบางคู่บางคนนะคะ แต่ว่ายังไม่เลิกกันยังคงอยู่ด้วยกันอยู่ยังรักกันดีอยู่นะคะหรือบางคู่บอกว่ายังรักกันไม่ดีครูไม่ดีแต่ก็ว่ามันยังเลิกกันไม่ได้อะไรทำนองนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นคู่จันเสาร์คู่พัดผ้ากันก็ตามแต่นะคะแต่อารมณ์มูดมันยังเป็นเขาเรียกว่ายังมีความรักให้กันอยู่ยังมีเยื่อใยต่อกันอยู่อาจจะทะเลาะกันอาจจะเฉยชาเหินห่างเหินต่อกันนะคะแต่ในกรณีอีกบางคู่บางคนที่คุณบอกแล้วว่าอาจจะพากันไปกินไปเที่ยวเดินทางไกลใช้จ่ายเงินทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีกกรณีหนึ่งที่ทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรก็ด้วยเรื่องเงินนะคะเรื่องการแก้ไขปัญหานะคะเกี่ยวกับการ เขาเรียกว่ายังไงเดียว เกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันและการค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือหนี้สินคดีความที่ติดค้างอะไรกันไว้อยู่แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของ ทางด้านการเงินแบบเน้นชัดเลยเรื่องของผลประโยชน์นะคะในความสัมพันธ์นี้ของวันนี้ของคุณกับคู่ของคุณก็ได้แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของอารมณ์นะคะที่แบบ ต่างฝ่ายไม่ได้อยู่ในมูดที่แบบจะสวีวีวีอะไรกันมากมายอะไรทำนองนี้ในวันนี้นะคะ มาดูเรื่อง ของความรักของคนโสดกันบ้าง คนโสดเป็น ปุตตะเป็นมรณะนะคะ ปุตตะมรณะ สัมพันธ์ถึงมัชฌิมา ลากลงเป็นพระเสาร์อีก โอ้ชิ่งดาวชิ่งเยอะมากเลยนะคะ ลากลงเนี่ยดาวชิ่งเยอะ เอาเป็นว่านะคะ กรณีของ คนโสดนะ อาจจะมีแนวโน้มในเรื่องของคนรักเก่าย้อนกลับคืนมา แล้วก็อาจจะเข้าประเด็นที่ว่า คุณอาจจะไปเจอคนใหม่แล้ว แล้วเขาก็ย้อนกลับคืนมา หรือในอีกกรณีหนึ่งซึ่ง มันเป็นที่เขากลับคืนมา แต่ว่าเขาก็เหมือนไปคุยกับคนใหม่ละ แต่ไม่ work ก็กลับมาหาคุณอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ในกรณีของคนโสดนะที่จะมีความรัก แต่บางคนก็ถือว่า วันเนี้ย อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ ไม่ต้องยุ่ง ไม่ต้องวุ่นวายอะไรกัน แค่แชท แค่ติดต่อกันอะไรกันก็พอ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้เจอเขาอะไรประมาณนี้ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของ ความรู้สึกที่มีให้กันมันอาจจืดจืดชืดจืดจางกันไปบ้าง มันอาจจะมีประเด็นอะไรที่แบบทำให้คุณรู้สึกว่าวันนี้ไม่อยากคุยอะไรกับเขาก็ได้นะคะ เพราะว่าสัมพันธ์ดาวมันชิ่งเยอะถึงพยายะด้วยถึงหินะด้วยอะไรเนี่ย มีประเด็นนะคะ ฉะนั้นวันนี้มันก็จะเป็นลักษณะของ จืดๆจางๆ และอีกนัยยะหนึ่งถ้าสมมติว่ามันมีประเด็นพยายามวันนี้อย่าเคลื่อนไหวอะไรเยอะนะคะสำหรับคนโสดนะ เพราะว่า มันไม่ได้เป็นผลดีสำหรับตัวคุณและตัวเขาเลยถ้าหากจะมาพูดจะมาเคลียร์อะไรกันในวันนี้สำหรับคนโสดนะคะ นิ่งๆเฉยๆกันไปก่อนนะ ดูภาพรวมๆแล้วก็วันนี้ค่อนข้างที่จะวุ่นวายพอสมควรสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คือในเรื่องของทางด้านการงานก็จะดูหนักดูเหนื่อยการเงินก็รู้สึกว่าการเงินไม่สภาพไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่นะก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็แบบนิ่งๆเฉยๆนะคะ ไม่ค่อยจะมีอะไรมากมายในความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้นะคะ คือไม่ค่อยที่จะสวีทกันละกันนะ เลขเด่นของคุณก็คือ 615 นะคะ 615 นะ ดูให้เป็นไกด์ไลน์ ดูให้เป็นแนวทางนะคะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรกับดวงชะตามากนัก ครูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วย เผื่อมีคลิปอัปเดตในวันพรุ่งนี้จะได้ตามกันทันนะคะ แล้วก็ฝากช่องครูดาว All Around You ไว้ด้วยสำหรับในคลิปเรื่องของความรักอย่างเดียวเป็นการเปิดพยากรณ์ไพ่นะคะ เป็นแต่ละราศีเป็นรายเดือนแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมในส่วนของรายวันมาด้วยสำหรับความรักอย่างเดียวนะคะ ไปฝากติดตามช่องครูดาว All Around You และเพจครูดาว All Around You และก็เพจรู้ดวงรายวันของครูด้วยครูฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับครู ข้างล่างใต้คลิปนี้ก็มีรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ติดต่อ ID Line จองคิวได้นะคะ ขออวยพรให้กับทุกท่านมีความสุขความสมหวังในความรักขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงการงานรุ่งเรืองการเงินไหลมาเทมามีความสุขสมหวังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย